โอ้โห เจอล้านสามแอดไนท์ อันนี้เวียดนามหรือเปล่า
แอดไหน
เวียดนามหรือเปล่า ก่อนจะไปดูคลิปกันนะครับ ยังไงใครที่สนใจจะเติมเงินเกม FIFA Mobile ครับ ร้านนี้เลยครับ Elastic Shop ครับ การันตีโดยมังคุดเกมเมอร์นะ ลูกพี่เมฆเติมเองกับมือเลยบอกเลยว่า ทั้งถูกไวและชัวร์ไม่มีการ refund อย่างแน่นอนนะครับ เจอกันที่เพจ Elastic Shop เลยนะครับ เจอใครเนี่ย ผมเจอของโหดอีกวะเนี่ย จานเว็บรอแม่งดี
สามหนึ่ง
นี่มันไม่น่าจะมีคนกดนี่มีมีจานเวฟมีผมแล้วก็มี เขาคนนั้นน่ะสามคนน่ะ
รู้สึกยังไงกับลูกแบร์นาโด ก็แมนซีครับแมนแมนซีมันเอาทุกจังหวะจริงๆอ่ะก็ต้องยอม มาดริดมัน มันไม่ทันเกมครับ มันโดนจังหวะนั้นกรรมการมันปล่อยเล่นมันไม่เป่า กรรมการไม่ทันเกมแล้วเกมเมื่อคืนกรรมการเป่าแย่มาก
โอ้โห เจอล้านสามแอดไนท์ อันนี้เวียดนามหรือเปล่า
แอดไหน
เวียดนามหรือเปล่า เหมือนจะเวียดนามหรือเปล่า
โอ้โหล้านสามถ้าเจอ
หรือใครหรือไทยวะ
ผมโดน ผมโดนเจ้ามันปั่นเรียบร้อยอันนี้อันนี้ top น่าจะ top เซิร์ฟพี่จำไม่ผิดซีซั่นที่แล้ว
ใช่ใช่ล้านสามสี่สองสองสี่
ชื่อคุณคุ้นอยู่
มาลุย
อะไรนะอะไรนะ อะไรพี่เมฆสี่สองสองสี่ เขาบินสี่สองสี่สี่สองสองสี่โอ้โห มีนักเตะยืนกอง ก็ชนะกันหมดอ่ะมัน ก็มันคิดว่ามันฟาวอ่ะมันหยุดมันหยุดเล่นเองอ่ะ ต้องโทษกรรมการว่ากรรมการมันไม่เป่า ก็ต้องชมแมนซีด้วยว่ามัน มันเล่นทุกจังหวะจริง
เออ ไม่ยิงจังหวะแรกวะ สวย
ๆถ้าชนะก็คือหนึ่งแต้ม เฮ้ยล้านสามโดนว่ะ น่าจะฟาวใช่น่าจะฟาวกรรมการไม่เป่าอะกรรมการเกมเมื่อคืนเป่าแย่ลูกจุดโทษยังไม่น่าได้เลยผมว่า เพราะว่าลูกจุดโทษปกติถ้ามันโดนหัวก่อนแล้วมันโดนโดนมือมันก็ไม่น่าแหกใช่ไหมเมฆ เพราะมันไม่ใช่บอลทูแฮนด์
ตึงอยู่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 อย่าเพิ่งชวนกูคุย
ตึงอยู่
ไปคุยกับคนดูนู่น เน้นอยู่ กูเน้นอยู่
กรรมการยุโรปหรือเปล่าผมไม่รู้จักกรรมการน่าจะเพิ่งกระเป๋าด้วยมั้ง กรรมการยุโรปเป่ายาก ไม่เกี่ยวกับเป่ายากนะ เมื่อคืนไม่เป่า เมื่อคืนอย่าเรียกว่าเป่ายาก เรียกว่าเป่ามั่ว เมื่อคืนผม เมื่อคืนผมดู ผมนั่งตั้งใจดู เป่ามั่วจริงๆนะ ไอ้จังหวะแบร์โด เป่ายาก เป่ายากไหม ไม่เชิงเป่ายาก เพราะว่าจังหวะที่มันโดนอย่างนั้นนะ มันเข้าแรงมากเลยนะ
โอ้ ไอ้ ลูกไม่มีส้นอะไรเลย และกุลิตเป็นยืนนิ่ง ไม่เข้าบอล
แม่งลุง
และโคตรเกลียดเลย ตั้งใจเอาชุดมาเหมือนกรรมการเนี่ย
แม่งกลมกลืนกับสนามที่ไหน นึกว่ายาขยับได้
วิ่งหน่อยวิ่งหน่อย
เอามันออกแม่งสักที หลายรอบแล้ว คุณลิด คุณลิกาโดนี่
เออ
บันเทิงอยู่นะ
วันนี้เป็นไม่รู้เนี่ยสองตัวเลย เดี๋ยวมันยิงไกล เนี่ยมันตัดบอลไม่ขาดเลยอ่ะ มันเป็นอะไรวะ
โอ้ห้าทีมาสิบห้าแล้ววะ
เรียบร้อยโดนอีก มีแค่แคมเบลตัวเดียวเนี่ยวันเนี้ยที่ตัดบอล โอเคเนี่ย ตัดบอลไม่ขาดเลย
อืม เอาปีโป้ออกจากสตรีม ผมจะเอาคุณออกก่อนนะล่ะ
มันชอบสวิตช์ตัวเองว่ะ อ่ะนั่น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 พูดไม่ทันขาดคำ โอ้ย วิ่งไล่อยู่ โอ้
บันเทิงอีกแล้ว
กูเบื่อจริ
โอ้
งๆ
โอ้ โอปิโป้ ถ้าเป็นสตรีมนั้น คุณจะไม่ได้พูดสักคำอ่ะ จะไปเลยอ่ะ ดูเขากับดูเราช่างต่างกันสิ้นเชิง
ไม่มันใครยิงก็เข้าครับลูกแบบนั้นอ่ะมันไม่ควรเป็นครับ
แม่งถ่วงเวลาผม แม่งถ่วงเวลาผมจานเว็บจัดการมัน ถ่วงเวลานิสัยไม่ดีเลย ชื่อก็มั่ว
โอ้โหมาดีนี่มาดิกูเอามาดีนี่ปั่นมาดิ คุณลิดบอกมั่นใจคุณลิดบอกลูกนี้มั่นใจ คุณลิดเลยเอาให้ไอ้ มาดิ
คุณมั่นใจ
คุณลิดยกมืออ่ะคุณลิดบอกมั่นใจอ่ะส่งมา
คุณลิบอก
คุณลิดบอกมั่นใจมากอ่ะมันยกมืออ่ะ เอาแม่งอีก เล่นง่ายไปเดี๋ยวผม เทคแม่งเอง เดี๋ยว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 
อีกฝั่งหนึ่งดูเล่นนิ่งดูเล่นนิ่งดีนะ
โอ้โห top serve ครับผมมันก็ต้องนิ่งสิครับ มันไม่แปลกหรอกที่เขาจะนิ่งอ่ะ
แต่กุลิตนิ่งกว่า มาวะ
แต่ยูเซบิโอนิ่งกว่าไงมาดิ
นี่บอกแล้ว บอกแล้ว โอ้โห กองหลังมันวิ่งขึ้นมาพอดี
อย่าพลาดเมฆ
มันก็นิ่งพอ มันก็นิ่งพอไม่เอาโกออกมาด้วยนะ <laughs> สถิติ ปั่นไม่เข้าพี่เมฆทุบทุบโต๊ะแน่ๆ จังหวะเซติ เอาไว้พี่เมฆ ขึ้นล้านสอง ต้องขึ้น
เออมาดิ
เอ้ยโอ้ย โอเค ไปให้เมฆพักเล่นคนดูเลยพักเลยพักเลย
พัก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 นี้พักแล้ว
พี่ว่าถ้ายูเซไม่เหนื่อยไวโกงไหมผมว่า
ผมว่าคนเมื่อกี้ที่เล่นกับจานเวฟแล้วถ่วงเวลา เขาดู stream อยู่เว้ย เขาเลยไม่ถ่วงผม แล้วเขาโดนไปเยอะด้วยไงโดนไปสองหมื่นนะ
โอ้ยหมื่นแต้ม แข่ง เอฟ เอฟ เอเชียเดือนไหน
เดือนหน้ากลางเดือนครับ
เดือนหน้ามั้งครับพี่เมฆ พี่เมฆว่าถ้ายูเซไม่เหนื่อยไวนี่โกงไหมผมว่าไม่เหนื่อยผมว่าแค่นี้ก็โกงแล้วนะ
โกง โกงแค่นี้ก็โกงแล้วครับจริงๆมันก็เล่นได้ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ นาทีนะ
เฮ้ยมาดิมาดิมาดิ <laughs> แหม ภูมิใจ โอ้โหถือว่า ตอนแรกโมเมนตัมมันจะไปแล้วไม่ใช่เหรอพี่เมฆ
เกมนี้เหรอ
โมเมนตัมไม่ตอนแรกตอนแรกที่พี่เมฆเล่นมาโมเมนตัมมันจะไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่
อยู่ดีอยู่ดีก็กลับมา พาร์ทหมดคิดว่ายูเซลาขึ้นไหมขึ้น
จะขึ้นไม่เยอะหรอกครับ
ไซติพาร์ทหมดก็ขึ้น
ยิงฝั่งนู้นยิงสองเข้าสองผมยิงสามเข้าสาม
อ่าเราคมกว่า
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปไว้แคปรูปไว้
ได้ชนะ
ไปผมส่งให้ไอศาสตร์ประยุทธ์ดูครับ
ไป
คือพวกผม ไล่ตัดพวก top serv อยู่ไง เขาอยู่ข้างบนนี่ผมตั้งไล่ตัดพวก top serv อยู่ครับ
อันนี้น่าจะขึ้นน่าจะขึ้น top ห้าสิบแล้วมั้งเนี่ย
เนี่ยเขาอยู่ top สิบสี่เนี่ย